สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสนะครับไปบินโดรนที่สวนปาล์มนะครับ นี่ที่แมคโครยังทำอยู่นะครับ เป็นที่ดินของพี่สาวนะครับ มาดูในส่วนของสวนพ่อดิวกับลุงวุฒินะครับ ซึ่งนี่นะครับด้านท้ายจะมีร่องน้ำอยู่สี่ร่องนะครับ ตอนนี้อายุปาล์ม อ่าสองปีกับสามเดือนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณปลายปีนี้ก็น่าจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ นี่ถัดมานะครับมาเจอในส่วนที่เห็นไหมครับ ร่องน้ำใหญ่ๆสองร่องเนี่ยครับเมื่อก่อนเคยเป็นบ่อกุ้งนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นดินมันเตี้ย ก็เลยต้องปรับสูบน้ำขุดดินขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้ โคกปาล์มสูงขึ้นนี่สุดพื้นที่ของพ่อดิวแล้วนะครับ พื้นที่ ปากแพรกนะครับปากพนังก็ยังทำสวนมะพร้าวนะครับ มีนาบ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เริ่มมีสวนปาล์มนะครับ เป็นแนวอย่างนี้เลยนะครับ การดูแลก็เอาเรื่องเลยนะครับ เนื่องจากพ่อดิวอยู่ในตัวเมืองนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตามที่ขุดร่องใหม่ สวยงาม สบายใจ